จ๊ะอิ๋ว channel มาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับจ๊ะอิ๋วคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือก็สวยแหละ <laughs> บาบาบอๆนะคะ แล้วแต่มือตัวเป็นบางวันเป็นบางเวลาเป็นบางอารมณ์นะคะ มื้อนี้กะเดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าสวนไปหาเก็บผักขาไปหาเก็บแนวมาเฮ็ดกับข้าว คือสิบ่หมุมทอดไข่อีกนั่นล่ะค่ะ กะเดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างชมบ้านหนูนำนะคะ จะพาไปเบิ่งน้องควายนะคะ ไปแล้ว บรรยากาศหน้าบ้านนะคะ ผู้สาวบ้านป่าคาดอน ร่มรื่นอีหลีพี่น้อง ไปค่ะไปเบิ่งควายกัน สมัยนี้กะ มันบ่ค่อยมีแล้วนะคะ เฮือนใดมีควายเนี่ยโอ้ย คักแท้เด้เพิ่นว่า ราคามันก็ พอฟังอยู่บ่ใช่น้อย น้องปีใหม่ แล้วก็อีหู แบบคำคูณไผมาซื้อมันก็บ่ขายอีพอเพิ่นแพงไว้เลี้ยงไว้แบบฮักแฮงนะ คันเว้ากับควายเว้าดีกว่าเว้ากับลูกอีกเด้ลางเทื่ออีพอ มองหน้าหาอะไร คะ ฮะ <laughs> เบิดเวียกเลยมาเถียงกันนำควายนี่ เบิดแนวเฮ็ดอีหลีเด้ ว่าไงอะเราอะ
Nope.
ยืนแนมเบิ่งหน้าอยู่แหม โทษโทษโทษบ่เคยย่างมาหาจักเทื่อ ขอสัมผัสหน่อยสักทีนึง เอา งามหลายจนควายย้านแหม เบิ่งเนี่ย ไหนขอจับหน่อย
A few moments later.
อ้าวมันบ่ให้จับ มันย้านข่อยแหม ไปเล่นกับแม่มันดีกว่า
Okay.
เลี้ยงมาเองกับมือทำไมไม่เชื่องล่ะคะลูก โง่ ไหนมาคุยกับฉันหน่อยสิ ผู้สาวใส่เสื้อสีดำเลยนี่ พี่น้องเมืองเขาคุ้ยหนูแม่ เลิศ นี่ล่ะค่ะบรรยากาศยามแลง ว่างๆหนูก็มาเลี้ยงควายอยู่จั่งซี้ล่ะ อยู่แต่กับท่งกับนาอยู่แต่กับควาย ผู้สาวบ้านป่าน้อยเฮ็ดจั่งใด สร้างมาเกิดอยู่ในดงแต่ว่านี่หนูก็ได้บางแน่
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นะเฮียนหนู บ่ค่อยมีบ้านคนปานใดนะคะ หมู่บ้านเนี่ย มีบ้านอยู่ประมาณ 30-40 หลังแค่นั้นแหละ งามกว่าหมู่ละหนูนั่น บ้านนี่บ่มีวัยรุ่น มีแต่ผู้เฒ่า ก็เลยงามกว่าหมู่นะ ไปค่ะ เฮากะสิไป เก็บผักขา แล้วก็ไปชมสวน สวนที่เรากับคุณพ่อร่วมกันปลูก คุณน้าเขาเดินออกกำลังกายเพิ่นก็มีความพยายามออกกำลังกายว่ะ เฮาน่ะนะ เมื่อใดก็ขี้ค้านขี้ค้าน <laughs> ว่าไงลูกชาย เจ้าอะไรหนูเจ้าอะไรฮะ หนูเจ้าอะไรคะ เสียงสองก็มาหนูต้องการอะไรคะ ยิ้มเหมือนกันนะยิ้ม หนูไม่ได้ยิ้มหนูฟันเย็นแม่อันสิว่า ต้นใบเป่า ต้นใบหนาด เหตุผลที่บ้านต้องปลูกต้นใบเป่าใบหนาดไว้เพราะว่า นัวเป็นคนป่วยบ่อยเดี๋ยวกับป่วยเดี๋ยวกับไข้แล้วก็มีโรคประจำตัวก็คือหอบหืดนะคะ กะ ว่าแต่ป่วยว่าแต่ไข้อีพ่อก็อีแม่แล้วกะ ต้มน้ำให้อาบพออาบแล้วมันก็ส่วงก็คือเอาต้นอันนี้ล่ะ ไปต้มอาบ แล้วมันก็จะดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีกล้วย ต้นกล้วยที่ปลูกไว้หลายๆนี่ก็คือย้อนว่ามักเฮ็ดขนม ชอบทำขนมเทียนมักห่อขนมต้มอิหยังสิแล้วก็เอาไปวัดนะคะมักไปวัดไปว่า เอามันก็เฮ็ดกับข้าวได้เนาะเฮ็ดขนมได้พร้อมนะคะ กะสิ โฮกๆแน่เนาะสวนจักสิว่าจังใด อันนี้ก็คือต้นบักนาวที่ปลูกเองกับมือ โตแล้วแล้วก็มีผลออกมาให้เรารับประทาน หลายรุ่นละเด้ นี่ อันนี้บ่ทันมีน้ำเด้อ แต่น้อยๆหนึ่งนี่ สักประมาณสัก 2-3 อาทิตย์เดี๋ยวก็กินได้แล้ว หกเนาะ พี่น้องหูจักต้นนี่บ่คะ บ้านหนูเอิ้นบักลิ้นไม้บางคนก็เอิ้นบักลิ้นฟ้าแต่ว่าภาษากลางเขาเอิ้นว่าต้นเพกา รู้จักบ่กำลังออกดอกมึงแน่ ออกดอกแล้วได้จักน้อยมันก็ออกหน่วยที่มันขมๆกินแล้วมันออกห่อนออกห่อนนั่นแหม นี่ละบรรยากาศบ้านหนูก็สิมีแค่นี้ล่ะ ติดไฮ่ติดนาติดป่าติดดง หกอีหลีเด้ <laughs> สร้างมาเกิดอยู่กลางป่ากลางดงแต่โคตรงาม เนาะแปลกเนาะ ไปดอกบ่บ่หลายยายห่างไปหาเก็บผักขาดอกบัดนี้ทอดไข่เฮ็ดกับข้าวกินแลง แนมทางเลยอันกลมอยู่นี่บ่มันหยังได้แนมทาง วัยรุ่น มันมีให้เก็บบ่ละผักขานี่ฮะ หรือใด โอ้มีอยู่ตัวนี้ มีให้เก็บอยู่ตัวนี้ ว่ามันบ่มีว่ามันเบิดล่ะ อันนี้ก็เป็นผักติ้วเอาไว้ใส่แกงเห็ด มีว่าแม่นเบิดทุกอย่างเฮือนหนูแม่ นี่ก็ผักขาอีกอุ้มหนึ่ง เก็บผักขากันค่ะทอดไข่ โอโมเมนูทอดไข่ มันก็สิมีน้ำแหน่จักหน่อยบ่น้อยละเว้ยหลายอยู่
Nope.
เห็นบ่นี่ กินดี <laughs> มักคักแนวใดเหม็นๆนั่นแหม มันแก่ เฮาก็สิไปเลือกเอาแต่หม่องใดมันอ่อนๆนะคะ เอาไปทอด
Okay.
แต่ว่าก็ตัดไปก่อน ตัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง อุ้ยสูงแห้งสูงคัก พอแล้วบ่ตัดออกจักเทื่อ พอละมั้งทอดไข่4หน่วยหนึ่ง ได้แล้วนะคะผักขา เจ็บเจ็บเจ็บ <laughs> เอามาเหยียดเหล่นอยู่เว้ยว่ามันดอกไม้เจ็บกระดอกกระเดียนี่ มึงเนี่ยน้ำแก่คัก เฮากะสิเอาไป เอาแต่หมองอ่อนๆมันใส่ทอดไข่ หมองแก่ๆมันเฮาก็เอาทิ้ง เก็บผักแล้วเรียบร้อยผักขา กะสิไปทอดไข่นะคะ เข้าครัวอีกแล้ว โดนๆเฮ็ดกับข้าวเทื่อหนึ่งตอกไข่เสร็จแล้วกะสิปรุงด้วยบาดนี้พี่น้อง อันนี้ก็คือผักขาที่หนูไปหั่นมาแล้วนะคะ ปรุงกะ รสชาติก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเนาะ กะกะเอาค่ะ <laughs> กะว่าจะอร่อย <laughs> มักซำใดก็ใส่ซำนั้นอันนี้มะนาว ทอดไข่อย่าลืมใส่บักนาวด้วยค่ะ เหตุผล บ่ฮู้คือกัน <laughs> ส่วนมากก็คงแบบบางคนเขาก็บอกว่าใส่ให้ไข่มันฟูนะคะ เนาะ มั้ง บ่มีหยังหลายเลยค่ะ เคล็ดลับความอร่อย อูมามิ ใส่ลงไป น้ำปลาที่เขาไม่ได้จ่ายกะ2 จุ่ม 2 หยดนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยที่ บางคนเขาก็ใส่ บางคนเขาก็บ่ใส่ แต่ว่าหนูมักหนูก็ใส่ อ่ะ รสดีน้อยหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตีทนตัวบาน ตีไข่แล้วแล้วก็สิเข้าสู่การทอด
Okay.
อัน เว้าอยู่นี่บ่ได้ว่าสิมาเฮ็ดสอนเด้ แต่หมายความว่าสิเฮ็ดให้เบิ่งว่าเฮ็ดบ่เป็นอีหลี เฮ็ดเป็นทุกอย่างยกเว้นทอดไข่งึดเจ้าของแฮงเอา จัดไปวัยรุ่น โอ้ นั่นแล้วความล้มเหลวบาด มันก็สุกอยู่ แต่ว่าอัน สภาพมันก็บ่100%ก็บ่งามคือผู้อื่นเฮ็ดแหล้วเนาะ โอ้ยเป็นแต่อยากอายได้วะ <sighs> บ่ได้ผัวนำหมู่เขาดอก <laughs> เสร็จแล้วนะคะ ทอดไข่ หน้าตากะ ผู้หายบ่สมผู้เฮ็ดคัก จังไดก็ฝากพี่น้องซอยกด like กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนำนะคะ จังไดก็ฝากติดตามกันเรื่อยๆนะคะ ดูกันไปเรื่อยๆ อยู่ด้วยกันยาวๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า บ๊ายบาย